เอาเร็ว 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 สวบกลางน้ำเลย อันนี้ปลาจ้อนเด้อครับนี่ ปลาจ้อน เอ้ย เอ้ย ปลาจ้อนเด้อครับ อันนี้ อู้ ม่วนอีหลี ขี้เกือบแตก สวัสดีครับ พบกับผมในช่องม่วนอีหลีขี้เกือบแตก มื้อนี้ผมกะพาพี่พาน้องมาหาเลาะตกปลาชะโดเด้อครับ มื้อนี้มาไล่ล่าปลาชะโดครับ ชะโดแม่คอกเด้อครับ มื้อนี้ เหยื่อที่ผมใส่มื้อนี้ครับ ลูกกบแน่ แล้วกะเหยื่อปลอมแน่เด้อครับ มื้อนี้สิมีแต้มมีผลงานให้น้าๆ ได้ชมบ่ก็รอติดตามเด้อครับ อีกอย่างเด้อครับ ปลาชะโดลูกคอกกะแล้วแต่คนสิดราม่าเด้อครับ ความคิดไผความคิดมัน เพราะอีกอย่างมันเป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์นำครับ ปลาชะโดนี่ ผมเห็นผมกะบ่จ่งดอกครับกับพรานอ่อง แต่ผมสิเอาคอกละโตเด้อครับ ไปครับ รอลุ้นไปนำกันครับ สิมีผลงานบ่เด้อครับ มื้อนี้ ลุยครับ ลุย เบิ่งบรรยากาศครับ แม่น้ำชีเด้อครับ มื้อนี้พายเรือเลาะอีกคือเก่าครับพี่น้อง สิมีแต้มมีผลงานบ่ก็รอชมเด้อครับ นี่ครับ อันนี้ก็พายเรือ พายเรือมาพ้อนะครับ ตรงนี้ครับ เมื่อกี้ขึ้นข้างเรือเลยครับพี่น้อง เมื่อกี้ กลับหลังคืนเลย บ่แม่น มันกำลังสิลอยมาทางพี้หรือเปล่าเนาะ
นั่งก่อน นั่งก่อน ถ่าเบิ่งมันขึ้นมา พี่ก็ระวังขึ้นมาเด้อ เดี๋ยวพี่เอากบลงก่อนนะ
เบนถอยหลังได้บ่เบน พายเรือค่อยๆ เรือมันพาขอกมาเด้
เดินได้ก็เงาๆ ขึ้นไปนะ
ดิ ลอยเลยเบน ปักได้บ่แม่นนั่นนั่น เพราะมันสิไปเยิกเยิกเยิก
เอ้ยขนาดน้ำหนามมีสื่อนึงยังบอก
โอ้
นี่ไหนวะแล้ว จะตื่นนะมึงว่าจะตื่นนะข้าละ ไตรโมไตรโมไตรโม ชโดชโดชโดเยอะเยอะเยอะพ่วงคาตะพุด
<laughs> คาถาตะพุด
ใช้มันขึ้นมาแล้ว
นี่
เบรกเลื่อนที่
เบรกเลื่อน
เบรกเคยได้ปล่อยได้
ปล่อยไล่รถ
ปล่อยได้ไปเขา
ยังไงวะ
อันนี้
โอ้ไม่อยู่ไปแล้ว กลับขึ้นแล้ว
เบ็ดดึงเรือกลับขึ้น
โอ้เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องข้างใน
เออสะลอสะลออยู่นี่
ยังปวดกูเบิ่ง
โอ้เบ็ดมันขึ้นหัวขอโทษที
นี่หยัง นี่หยังคือคู่
พี่
ไปพุ่นแล้วคุณ เห็นรอมันออกข้างนอก เหยื่อมึงตีท่านใดดอกเบ็ดรอมันออกข้างนอก
มันบ่ตรง เห็นแม่มันถึงมาติดปากเห็นแม่
บอกว่าจะเป็น
บ่ทันเห็นแม่มันอยู่
นั่นแหละอย่ามันมีแม่สิ
มันมีอยู่แล้วคันลูกมันบ่ย่างปานนี้ดอก
ล้างเลย ล้าง น้ำล่มหรอกล่มเหรอมันเห็นห้องบ่เห็นอะไร
อันนี้คอกแรกก็บ่ได้นะครับคอกแรกก็พลาดเลยครับเสียดายคัก มันพาเข้าแต่ปลาเลยนะครับช่วงจังหวะเรือมันมาชนลูกคอกมันพอดีครับมันขึ้นใส่เรือเลยครับ
หายครับคอกแรก แล้วเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วสวบกลางงามเลยอันนี้ปลาจ้อนนะครับนี่ปลาจ้อน เอ้ย เอ้ย ปลาจอนเด้อครับอันนี้
ไง
อุ้ย
ปลาจอนปลาจอน
เฮ้ยปลาจอนยังเขียวเถอะ ฮะ
โมเมนต์จอน
คอกเลยตีนี่
แล้วให้ลูกมัน
เออเอามาเลย
เอ้ยพี่น้องเปียกมันอีกแล้ว พานอองครับสายโหดครับยกอย่างเดียวครับ
ลืมไปโมเมนต์ขั้นนั้น
อิหยังวะปลาจอนที่เขียวเถอะ
ปลาดูคอก
ปลาดูคอก
แล้วได้ลูกมัน
ลูกมันน้ำปลา
ลูกนี่น้ำปลาเฉยเลย
อันนี้พานอองตีมัวๆเด้อครับ
ตีสามใหม่เอง
ตีปลาจอนถึงไล่ไปนี่
เบิ่งลายมันดีๆเบิ่ง
ลูกมันมีแล้ว
ปลาห้างทีนี่โมเมนต์ปลาลูก
ไห้หางมัน
เพราะว่ามันอันนี้ของมันบ่ดำ
อันนี้ปลาจอนเด้อครับนี่
บ่าย
บ่ฮู้คือกันครับแต่ลายมันงามแฮง ตีมัวๆครับตรงนี้สามใหม่
มาแล้ว
มีกบหลายๆของเนาะ เดี๋ยวบิวรุ่นหรือบ่
บ่ เขาเลิกปานนั้นแล้วมึง
มึงไอ้วัดเขาวัดบ่เป็นตาติดพอหน่อยวะนี่
ให้ตุกเวียเป็นไง
แค่นั้นดิของปุ๋ยเอาสัญญาณก็ได้ ไอ้ยกเบิ่งพาน้องยกเบิ่ง รุ่น2โลอัพครับพี่น้อง ตีมั่วเด้อครับอันนี้ปลาจอนเด้อครับบ่ได้ปลาเขาคูเฮือหยังดอกครับนี่ บ่มีลูกบ่มีหยังเด้อครับอันนี้ปลาจอน
ลายงามเลย
นี่ครับเมื่อกี้ก็เหมือนคูเหมือนปลามันเขาคูนะครับเห็นมันเผือดอีกแล้วเลยให้พานองตือเอาอีกเบิ่งมันสิกัดบ่ เห็นมันเผือดเลยนะครับเมื่อกี้ อาจมันเป็นปลาคูปลาหยัง
ตอบ
เผือดจนต้นนั้นเพื่อเลยมา บ่เนี่ยได้อาจห้างมันอยู่ในมันนั่นเนาะ
ห้างเบิ่ง ห้างอยู่นั่น นานที่ว่ะ แม่น
แตกหมด นั่นครับอันนี้ก็มาพอแล้วนะครับ อยู่หน้าเรือของพานอองเลยนะครับอันนี้ นี่ แม่นบ่ บ่แม่น
เรือมันต่างขึ้น
คนละฝูง
คนละฝูงฝูงมันยังตัวใหญ่อะตัวน้อยๆอะ
คนละฝูงกับมื้อเช้าบ่
ตัวนี้ลูกยังเยอะอยู่ กูเบียร์ได้ทำได้
เบ็ด
อันนี้มันเนี่ย ลองไปตามผิวน้ำเนี่ยมันเห็นกันเลย
เบิ่งกา เหยียบเบ็ดกูเด้อ คอกที่สองก็หายครับ พอสองคอกมื้อนี้ก็บ่ได้พอคอก ไปครับ หาอีกครับ นี่ครับ อันนี้ก็พายมาเจออีกแล้วนะครับ นี่ตรงนี้เลย เรือเตลิดครับเมื่อกี้ เห็นอยู่ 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 ใจเย็น นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ สามคอก บ่ได้พอคอกเลยครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็มีแต้มให้นานาได้ชมอยู่ครับ แต้มหนึ่ง แต่บ่ได้ช็อตกัดเด้อครับ ตัวนี้มันเป็นปลาจ้อนเด้อครับ ไปตามหาลูกคอกมื้อนี้ก็เจออยู่สามคอก แต่บ่ได้พอคอกครับ มันเข้าป่าหมด ลูกมันยังน้อยแฮงครับ แต่อีกคอกหนึ่งมันแปลกแฮงครับ คอกมันเหมือนแบบมีฮอยคนยิงนะครับ ปลามันเป็นแบบใดดอก มันแล่นแตกๆ แบบใดดอกครับ บ่ฮู้คือกัน มื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากนานาตัวหนึ่ง พรานอองถืกนี่ ได้พันกินเบ็ดพรานออง ถืกปลาจ้อนนะครับนี่ ใหญ่อยู่ครับ 2 โลกว่าอยู่ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ คลิปหน้าผมสิพาไปเลาะทางใดอีกกะติดตามกันไว้เด้อครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย